สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Summoners War Chronicles นั่นเองนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับจะสอนเพิ่มเลเวลทักษะอาชีพ การหาแร่ต่างๆนะครับมีวิธีการยังไงบ้างเนาะอย่างแรกให้เปิดด้านขวาบนเลยนะครับแล้วก็มาที่ทักษะอาชีพนั่นเองเนาะทักษะอาชีพมันก็จะมีอยู่หลายทักษะด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นแปรรูป แปรธาตุในส่วนของการทำอาหารตีเหล็กอะไรแบบนี้นะครับ เงื่อนไขการอัปเกรดเลเวลนะครับก็คือจะมีตรงนี้คำขอเพื่ออัปเกรดนะครับเราต้องแปรรูปพวกนี้นะสำหรับการแปรรูปเนาะส่วนตีเหล็กนะครับเราก็ต้อง craft item ตรงนี้เพิ่มเติมเนาะนะเราจะ craft อะไรบ้างนะครับมันก็จะมีบอกนะตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรากดตรงจุดสีฟ้าตรงนี้ก็ได้นะครับเขาจะพาไปที่ตีเหล็กนะครับนี่เราสามารถมาตรงนี้ก็ได้ กดไปปุ๊บมันจะวิ่งมาตรงที่NPC ตีเหล็กเลยนะครับถ้าเราอยู่ในเมืองอยู่แล้วนะเนี่ยครับตีเหล็กตรงนี้แล้วก็จะมี item ที่เราใช้ในการอัปเกรดนะหรือถ้าเราไม่อยากวิ่งมาท่านผู้ชมครับมันจะมีอีก item หนึ่งนะครับก็คือสมมติว่าเราอยากจะตีเหล็กใช่ไหมสมมติว่าจะตีอันนี้ใช่ไหม นะเราสามารถกดซื้อตรงนี้ได้นะครับ 1,000 คริสตัลนะครับผมถาวรเลยนะเราไม่ต้องวิ่งกลับเมืองนะครับเราสามารถกด craft ตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับวัสดุพวกนี้เราสามารถหายังไงได้บ้างนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับในส่วนของวัตถุตีเหล็กเนาะอย่างแรกนะครับก่อนที่จะไปหาเนาะถ้าเราอยู่ในเมืองแล้วนะครับให้เรากดไปที่นี่ครับคนขายของชำก่อนเลย นะเพื่อเราทำการซื้อในส่วนของตัว item นะ
Hello, welcome.
นี่ครับซื้อ item เนาะ
Need anything?
ถ้าสมมติว่าเราจะไปขุดนะครับก็จะมีอุปกรณ์นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับขวานเจาะเนาะมันก็จะมีระดับแตกต่างกันไปยิ่งเราปลดล็อกเนื้อเรื่องไปไกลเท่าไหร่ก็จะมีระดับที่สูงขึ้นนั่นเองท่านผู้ชมครับนี่ถุงมือเก็บเกี่ยว เหยื่ออะไรแบบนี้นะครับก็จะมี สีเขียวนอกจากนี้นะครับยังมีของที่เราสามารถแลกจากกิลได้ด้วยเนาะนะในกิลนะครับร้านค้ากิลนะก็จะมีในส่วนของตัว item ให้เราแลกด้วยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะสมมุติว่าเราจะซื้ออันนี้นะครับเราก็ใช้ 1,500 เหรียญกิลนะครับทำการซื้อได้อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะว่าคุ้มหรือเปล่านะต้องคิดกันดีๆนะนี่ครับ มีคัมภีร์เวทด้วยนะครับแล้วก็มีพวกวัตถุดิบต่างๆที่เป็นกล่องอะไรแบบนี้สามารถซื้อตรงกิลได้อีกอันนึงนะครับก็อยู่ที่ shop ตรงนี้ท่านผู้ชมครับ shop ด้านขวาบนเนาะแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับของใช้เนาะที่แนะนำให้ซื้อทุกอาทิตย์ก็จะเป็นตัวนี้ นะครับตัวนี้ ตัวขุดแร่ที่เป็นระดับนี้เลยท่านผู้ชมครับเราสามารถซื้อได้เนาะก็จำกัด1อาทิตย์ ต่อ1ครั้งนะครับเราสามารถซื้อได้เลยเนาะหรือจะซื้อถุงมือเก็บเกี่ยวก็ได้อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชม อันนี้อีกอันหนึ่งก็น่าสนใจนะครับนี่เห็นปะซื้อได้ทีละครั้งเนาะ แต่แนะนำจริงๆก็อันนี้กับอันนี้พอนะครับสำหรับการขุดแล้วก็ในส่วนของตัวกล่องสมบัตินั่นเองท่านผู้ชมครับต่อมาท่านผู้ชมครับหลังจากซื้อ item เรียบร้อยแล้วอย่าลืมเปิดกระเป๋าแล้วก็กดใช้ item ให้เรียบร้อยด้วยนะครับนี่ item ตัวนี้เนาะ ในส่วนของตัวขวานเจาะนะครับกดใส่ให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับเปิดขีด3ขีดขึ้นมาแล้วก็ทักษะอาชีพนะครับเรามาดูก่อนว่าเราจะ craft item ตัวนี้นะครับ มันใช้อะไรบ้างใช้2อันนี้นะอัน2อันนี้ได้จากการแปรรูปนะครับก็มาดูที่แปรรูปเนาะนี่ครับ มันให้หาตัว แร่ตัวนี้นะครับแร่ตัวนี้เรากดด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะบอกนะเรามาที่ NPC ตรงนี้ก็ได้หรือเรามาตรง ขุดแร่นะครับแนะนำต้องขุดแร่นะครับก็จะมีแนะนำอยู่2อันนะครับบางอันก็จะมีในส่วนของตัวผู้เล่นแนะนำเดี๋ยวเรากดไปเลยเนาะแล้วเดี๋ยวไปเจอกัน เมื่อมาถึงแล้วนะครับก็จะมีในส่วนของหินให้เราขุดนะครับแบบนี้นี่แล้วก็กดขุดได้เลย นี่มันก็จะได้อยู่ประมาณ2-3 ก้อนโดยประมาณนะครับท่านผู้ชม นี่แล้วก็เดินขุดไปเลย เนี่ย ขุดแบบ easy นะ เรื่อยๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีคนแย่งเท่าไหร่ถ้าเราย้าย channel นะครับนี่แล้วก็มาตรงนี้อีกก้อนหนึ่ง แล้วก็ทำการเดินวนนะครับจนกว่าหินมันจะไม่เกิดนะครับหรือมันเกิดช้าเกินไปแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับถ้ามันช้ามากๆนะเราสามารถย้าย channel ได้ท่านผู้ชมครับก็คือให้กดที่แผนที่ด้านซ้ายบนเนาะแล้วก็จะมีตรง channel ตรงนี้เราสามารถกดย้ายได้แนะนำให้ย้ายไปสีเขียวแบบเนี้ยแล้วกดตกลงหลังจากนั้นนะครับพวกแร่ต่างๆก็มีอยู่นะครับนี่ครับมีให้ขุดเห็นปะแล้วก็จะไม่มีผู้เล่นคนอื่นมากวนใจด้วยนะถ้าเราเลือก channel ดีๆนะครับแต่บาง channel ก็จะมีคนย้ายขุดแบบเรานี่แหละท่านผู้ชมครับไม่ใช่เราขุดคนเดียวนะก็มีผู้เล่นอื่นมาขุดด้วยนะครับแล้วก็ขุดแร่พวกนี้จนกว่าเราจะพอใจทีนี้ก็จะมีอีกวิธีนึงนะครับในการหาพวกวัตถุดิบต่างๆนะครับถ้าเราอยู่ในเมืองเนาะก็จะมีในส่วนของนี้ผู้นำการสำรวจตัวนี้ท่านผู้ชมครับ ออกสำรวจเลยเนาะเราเลือกวัตถุดิบที่เราต้องการนะครับอันนี้แล้วแต่เลยนะ นี่อย่างเช่นตรงนี้เราเลือกตัวนี้แล้วกันเพราะว่ามีค่อนข้างน้อยนะครับทีนี้เราเอาตัวละครเราลงไปนะครับให้ค่าพลังมากกว่าด้านขวาด้วยนะ มันจะได้แบบสำเร็จนี่ครับแบบนี้ ก็คือลงไป6ตัวจริงลงแค่3ตัวละครก็ได้ถ้าค่าพลังสูงนะครับถ้าปั้นเลเวลตัวละครอยู่แล้วเนาะแล้วก็เวลาในการสำรวจตัวนี้นะครับมันจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าเราจะได้ไอเทมที่สำรวจเยอะขึ้นนะครับแล้วก็อย่าลืมดูตัวนี้ด้วยนะครับอุปกรณ์นะถ้าอุปกรณ์ไม่เพียงพอก็ทำการซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมด้วยนะครับอย่างเช่นตัวนี้เราเริ่มทำการสำรวจเลย แล้วเราก็ออกสำรวจได้เลยท่านผู้ชมครับนี่เดินอย่างเท่นะ ทีนี้นะครับก็จะมีเวลาสำรวจอยู่นะครับประมาณ4ชั่วโมงเนาะโดยประมาณนะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้ไอเทมชิ้นนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับชิ้นอื่นๆก็เหมือนกันเนาะอาจจะสังเกตดีๆนะครับมันจะใช้ธาตุที่แตกต่างกันไปเนาะธาตุตัวละครนะเห็นปะนะถ้าสมมติว่าผมอยากจะได้ตัวกิ่งไม้ เราก็เอา monster ที่มีธาตุพวกนี้ลงมา หรือว่าเราอยากจะได้พวกสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็ธาตุไฟลงมาอะไรแบบนี้นะครับเราต้องมีถุงมือด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราพอใจแล้วนะครับเรามาทำการแปรรูปที่ NPC ก็ได้ท่านผู้ชมครับหรือใครมีถาวรก็ไปแบบถาวรก็ได้เนาะถ้าไม่มีก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ท่านผู้ชมครับมาที่โต๊ะแปรรูปแบบนี้ก็สามารถ ทำได้เช่นกันเนาะเนี่ยเราก็เลือกเลยเราจะเอากี่อัน แล้วกดสร้างเรียบร้อยครับผมเราก็ได้มาแล้วเนาะสำหรับตรงนี้เนาะกดสร้างเพิ่มเติมได้อีก กดไปเลย ปึ๊บเรียบร้อยหลังจากนั้นนะครับเราก็มาแปรรูปอันอื่นๆเพิ่มเติมอีกนะครับที่เราสามารถแปรรูปได้นะ กดสร้างไป หลังจากแปรรูปไอเทมด้านบนนี้จนพอใจแล้วนะครับ หรือไม่พอใจก็เอาให้หมดไปเลยท่านผู้ชม ได้อีกก้อนหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับมาแปรรูปตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็แปรรูปเลย วัตถุดิบมีแค่ไหนก็จัดไปอย่าให้เสียนะ แปรรูปให้หมดเลยนะครับ โอเค อันไหนแปรรูปได้อีกก็แปรรูปไปก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะดิบในการ craft เพิ่มเติมเนาะ แล้วก็วัตถุดิบที่เหลือนะครับ เอามาเลื่อนตรงนี้ได้ท่านผู้ชม นี่ตรงนี้เอามาใส่ได้เลยนะ เนี่ย กดส่ง เนี่ยมันมีเพียงพอก็กดส่ง เราจะได้ เลื่อนเลเวลเนาะ อันนี้ถ้ามีก็กดส่งนะครับ ไม่มีก็ไว้ก่อน อันไหนมีก็กดส่งนะครับ อันนี้เราไปสามารถแปรรูปได้เนาะ อันนี้ถ้ามีก็กดส่งเลยนะครับ วัตถุดิบพวกนี้หาได้จากไหนกดตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะบอกนะ ตัวนี้แปรรูปนะครับ ไปผสมตรงนี้เนาะ เราต้องใช้ในส่วนของตัวไม้แล้วก็มีนะครับ นี่อยู่ด้านล่าง ทำการแปรรูปได้เลยนะ สมมติแปรรูปมาแค่นี้ นะ แล้วทีนี้นะครับ เราจะทำการผสม potion ก็ได้นะครับ มันอยู่ด้านล่าง เนี่ย เอาไป4เลย สมมุติ เนี่ย แล้วเราก็เอามาใส่ในนี้ เรียบร้อย ไม้นะครับ ถ้าเรามีเหลือนะ เรายังไม่ได้แปรรูปใช่ไหมครับ เราแปรรูปไม้เพิ่มเติมอีก แล้วก็มากดส่งนะครับ นี่นะครับ ผมไปฟาร์มมานิดหน่อยนะครับ เรา craft ให้หมดเลยแล้วกันเนาะไอ้ craft ประมาณนี้แล้วกัน หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาไปส่งเหมือนเดิมนะครับ เรามาหน้านี้เนาะ ไอเทมชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับทำการส่งนะครับ ส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เราสามารถเลื่อนขั้นได้แล้วนะครับ จากเลเวล1เป็นเลเวล2เนาะ ส่วนไอเทมการตีบวกนะครับ ก็คือการตีเหล็กตรงนี้นะมันจะมี2ไอเทมที่เราต้อง craft ก็คืออันนี้นะครับ เราสามารถ craft ได้แล้วปึ๊บ เรา craft ได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เอาตัวนี้ไปส่งนะครับเนี่ยชอบกดแล้วหลุดตลอดเลยเนี่ยผมนี่นะ เอามาส่งได้ นะครับนี่ ปึ๊บ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ แล้วก็ไปดูเนาะ ที่การตีเหล็กนะครับ แล้วก็มาในส่วนอันที่3นะ อันนี้ถ้า craft ได้ก็ craft นะครับ อันนี้ยังขาดไอเทมอีก2อันเดี๋ยวขออนุญาตไปฟาร์มแป๊บหนึ่งนะนี่แล้วเราก็สามารถทำการ craft ไอเทมเพิ่มได้แล้วนะครับ ก็คือไอเทมชิ้นนี้ กดสร้างเลย ปึ๊บ สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราทำการกดส่งได้เลยนะครับ เพื่อทำการเลื่อนขั้นเนาะ นี่ครับ ก็ประมาณนี้เนาะวิธีการเลื่อนขั้นนั่นเอง ส่วนก่อนจะจากกันไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว summon เล่นๆกันดีกว่าท่านผู้ชมครับ กาชาอันน้อยนิดที่ผมมีอยู่นะตอนนี้นะ เรามาดูกาชาฟรีกันก่อนเลย ฟึบ3 ดาวครับ แล้วก็อันนี้มีอยู่ประมาณ9ใบนะ จริงๆขาดใบหนึ่งเราก็จะได้10แล้วอ่ะท่านผู้ชม <laughs> สุ่มธาตุไฟดีกว่า เราสุ่มแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะมี4ดาวออกหรือเปล่านะ อันนี้สุ่มทิ้งท้ายนะ ไม่มาเลย เฮ้ย เฮ้ย นี่ครับ3ดาว มาเหมือนจะเป็น4ดาวเลย เราไม่โอ้ย4ดาวมาแล้วอ่ะ เราไม่ลุ้น5ดาวนะเราลุ้น4ดาวนะผู้ชม นะเรามาดูกันครับ9ใบ5ดาวจะมาหรือเปล่า4ดาวมาแล้วอ่ะ5ดาวมาไหม ไปแบบรวดเร็วเลยนะ skip หมดเลยนะไม่ต้องลุ้นอะไรเยอะแยะนะผู้ชม นี่4ดาวมาแล้ว5ดาวต้องมาดิ โอ้ my god ไม่มาจริงดิหมดแล้วนะครับประมาณนี้เนาะ ที่เหลือไม่มีแล้วนะครับในส่วนของการส่งการสุ่มนะครับวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ในส่วนของวิธีการเพิ่มเลเวลทักษะอาชีพเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ